นี่ครับคุณผู้ชม มองมุมนี้ก็รู้แล้วว่าทั้งหล่อทั้งย่อสุดใจเลยนะสำหรับคันนี้ <laughs> มุมสวยๆอีกมุมหนึ่งนะเวลาถ่ายรูปรถเลยนะคุณผู้ชมเฉียงมุมนี้นี่ นะฮะนี่ D1FC Lenso นะฮะเดี๋ยวต้องทำความสะอาดกันหน่อยรถเพิ่งมาถึงนะครับก็ ช่วงนี้ฝนตกนะ เทาแลมโบ2022 อีกแล้ว คลิปนี้นะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ เปลี่ยนไฟ LED กัน นี่พี่โมดไขออกแล้ว ไขน็อต2ตัวนะ แต่สิ่งที่ไม่รู้ในวันนี้ก็คือว่าชุดสายไฟมันต้องแปลงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เมื่อกี้ไขน็อตตัวนี้2ตัวเผื่อใครอยากเปลี่ยนเอง อันนี้ลูกค้าสั่งปูฝาท้ายสแตนเลสนะฮะ เหล็กก็ได้เลสก็ได้นะแล้วแต่จะสั่ง ออกเลยนี่พี่ เอ้าไปปลดตรงไหน
ข้างล่าง
อ๋อสายไฟอยู่ข้างล่างเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดู อันนี้เบิกใหม่ราคาเท่าไหร่นะ จำไม่ได้
ข้างละ4,000อะไร4,200หรือ4,800เนี่ย
<laughs> ตกคู่แล้วประมาณ 9,300 เนาะเบิกใหม่ นี่อ๋อมันเป็นแค่ปลั๊กนะคุณผู้ชม เพิ่มความสวยงาม นี่เป็นไงโอ้โห ดูไปเปรียบเทียบกันสองข้างนี้ดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะเนี่ย ง่ายๆ5นาทีเสร็จครับคุณผู้ชม อันนี้ของเดิมเท่าไหร่นะเก้ง
ตัวธรรมดาผมไม่รู้นะไม่ได้รู้ราคา
แต่ไม่แพงเนาะ
ใช่ครับตัวธรรมดาไม่แพง
น่าดีไม่ดีก็1,000 2,000 2,000แค่นั้นนะ
แต่ประมาณ2,000กว่า
2,000 กว่านะ แพงกว่ากันเท่าตัวนะครับระหว่าง LED กับธรรมดา นี่ครับคุณผู้ชม สำหรับคนที่ อยากหล่อเป็นไงโอ้โหดูดีขึ้นมาเลยนะ พอมองมุมนี้นะครับ แบบสวยขึ้นมาอ่ะดูจำภาพมุมนี้ไว้นะครับคุณผู้ชม แล้วมาดูฝั่งนี้ เป็นไง ความสวยต่างกันเลยนะครับก็ถ้าใครสนใจก็จะเบิกของใหม่ที่ศูนย์ก็สั่งได้นะครับวันสองวันได้ของบางทีของอาจจะมีเลยต้องเช็คนะขนาดนั้นนี่เห็นไหม ดูมุมนี้อีกทีหนึ่ง โอ้โห สวยจริงๆสวยจริงๆ นี่นะเดี๋ยวผมจะพาดูวิธีถอดปลั๊กอีกข้างหนึ่งนะฮะ ไหน เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่ปลั๊กอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม นี่ถอดปลั๊กออก นี่แค่นี้ครับ แล้วก็มาไขน็อต น็อตก็มี2ตัวแค่นั้นนะครับ แล้วก็เลื่อน ต้องเลื่อนออกค่อยๆออกนะฮะเดี๋ยวตัวรถเป็นรอย นี่ภายในก็มีแค่นี้เองตัวถังรถ
ความแตกต่าง
นี่ ดูความสวยความใส นะคนละ อันนี้สวยกว่าเยอะเลย พี่หมด
เหยียบไหมไม่ได้
นี่แหละพี่พอ สวยงาม ถ้าเกิดใส่ปุ๊บก็ กันพลาดไฟจะตกก็ไขน็อตก่อนนะฮะ เดี๋ยวก้มไปแล้วตกนี่งานเข้าเลยนะข้างหนึ่ง 4,000 กว่าบาท เดี๋ยวพอแปลงเสร็จเดี๋ยวลองเหยียบดูนะครับ ว่าใช้ได้เลยหรือเปล่า แต่ก็น่าจะติดเลยอยู่แล้วแหละ ก้มไปเสียบปลั๊ก มา นี่อันนี้ไฟธรรมดา คนดู นี่เดี๋ยวให้พี่โมดเหยียบให้ดู ความสวยงาม นี่ ของแท้ใช้ได้เลย <laughs> สวยงาม ดูจากมุมเมื่อกี้ที่เราดูพอใส่ไปแล้วนะฮะ ความแตกต่าง เข้มขึ้นเยอะดุดันขึ้นเยอะเลย นี่ นะก็ถ้าใครสนใจนะครับก็สั่งผ่านทางศูนย์ของแท้นะฮะถ้าสั่งผ่านทางศูนย์นะฮะแต่ถ้าลูกค้า จะไปสั่งเองข้างนอกก็อันนี้แล้วแต่นะครับอันนี้ผมก็มาถ่ายคลิปให้ดูเฉยๆนี่เดี๋ยวปิดฝาท้าย ดูความหล่อกันตอนปิดฝาท้าย รถคอกนี่ต้องบอกว่าแต่งสุด แต่งสุดมากๆเพราะว่าลูกค้าชอบซิ่งกันเยอะ ไม่เชิงซิ่งแต่ว่าทรงสวยอะไรเงี้ยดู เป็นไง สวยจริงๆได้ไฟมาอีกคู่หนึ่งนะคุณผู้ชม นี่ เพลาลอยโปร นะครับ สวยงามก็นั่นแหละถ้าใครสนใจอยากแต่งแบบไหนก็ทักมาสอบถามมาพูดคุยกันได้ละกันครับคุณผู้ชมยินดีให้คำปรึกษาเนาะแต่งแบบไหนทำช่วงล่างแบบไหนส่วนคันนี้เดี๋ยวเซลล์ต้นรีวิวให้ดีอีกทีเพราะว่าคันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ทำย่อเต็มระบบใส่แหนบ10ล้อ นะครับ นี่ก็สเต็ปนี้5ตันได้แน่นอน คันนี้เดี๋ยว ไปส่งมอบให้กับ FC อยู่ เพชรบูรณ์ นะครับตัวเมืองเพชรบูรณ์ เดี๋ยวเราดูคลิปวันส่งมอบบรรยากาศความส่งมอบอีกทีว่าหลังจากที่ลูกค้าเห็นรถกันแล้วจะประทับใจมากน้อยขนาดไหนโอเคครับผมเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ